เราผ่านเกมที่มีชื่อว่า Dota 2 เกมหมา มาได้แล้วเดี๋ยวเกมม้าสักพักก็จะเป็นเกมหมาเหมือนกัน เพราะว่าแม่งหมาจริงๆ เอาจริงนะคือ ลูกของคุณน้า ลูกของคุณน้าซึ่งอายุประมาณม.ปลายเขาเล่นเกมนี้ แล้วมีวันหนึ่งผมไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อแถวบ้าน คุณน้าโทรมาหาคุณแม่บอกว่าน้องอ่ะเขาเล่นเกมไม่อ่านหนังสือเลย แม่ผมก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกแบบว่าเล่นเกมคลายเครียดอะไรอย่างนี้ ผมก็บอกแม่ไปว่าไม่มันเครียด เกมม้าเนี่ยไม่ได้คลายเครียดเลยแม่งเครียด เอาง่ายๆนะ เวลาผมปั้นม้าแข่งอะแต่ละ run อะเครียดนะ คือกูเครียดแบบประมาณว่ากลัวจะทำออกมาได้ไม่ดีอะเข้าใจไหมตอนแรกๆมึงอาจจะแบบตอนแรกมึงจะเล่นแบบนี้ สักพักหนึ่ง medium S ulti สองอัน หลังตรงแล้วไอ้เหี้ย
ทิชชู่เข้าไปในปาก
จะไปถึงตรงนั้นเปล่าวะแล้วแบบพอมึงตัดสินใจพลาดใช่ไหม มึงก็จะแบบอ๋อเอาฟูอ่ะคือมึงเอาฟูเองเว้ยมึงไม่ต้องเฮียมาเอาฟูเลยเว้ยแบบ เฮียรอบนี้ก็ไม่ได้เหรอวะแล้วกูก็เจออย่างเงี้ยวันละ3ครั้ง แต่ว่า มันก็ยังไม่หนักเท่า Dota หรอกนะ คือแบบมึงไม่เจอคนเหี้ยเข้าใจไหม อย่างน้อยอ่ะมันทุกอย่างมันเกิดเพราะมึงเว้ยมึง control ความเสี่ยงได้ แต่ไอ MOBA ทั้งหลายอ่ะ มันคือมึงต้องไปเจอกับไอ พวกตัว ทั้งหลาย มันก็แบบ นะ control ไม่ได้ สุดท้ายแล้วก็คือแบบเออเล่นเล่นเนี่ยสบายมากกว่า